สวัสดีครับณเวลานี้เรามาอยู่ที่บ้านสวนฟ้าฝันครับอยู่หมู่ที่เก้าตำบลหอรอ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ พลังงานแสงอาทิตย์ครับ โซล่าเซลล์ สองแผงครับสามร้อยหกสิบวัตต์ สี่สิบแปดโวลต์นะครับ เราใช้ไดโว่สี่นิ้วครับสามารถจะสูบน้ำนะครับจาก บ่อที่เราเก็บน้ำไว้ลงนาที่เราทำนะครับ ประมาณชั่วโมงละประมาณ สี่ถึงห้าหมื่นลิตร แล้วก็ เรามีแบตเตอรี่ห้าแอมป์ครับเอาไว้เลี้ยงวงจรลูกลอย นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ระบบลูกลอยเพื่อสูบน้ำออก นะครับ นี่ เราทิ้ง ไดโว่นะครับ ลงไปแล้วนะครับแล้วเราก็ นี่ครับ เปิด นะครับ ใช้สองแผงนะครับ เข็นไปไหนมาไหนสะดวกสบายครับ ผลิตโดย ร้านพิชัยแอร์เซอร์วิสครับ เต้ โซลาร์เซลล์ นะครับ นี่ตอนนี้ก็สูบน้ำแล้วครับไม่ต้องใช้ น้ำมันครับใช้แสงอาทิตย์ครับในการสูบน้ำเป็นท่อสี่นิ้ว นะครับก็เพียงพอแล้วนะครับนี่ท่อสี่นิ้ว สูบน้ำลงนา นะครับ เราก็มีท่อสองนิ้วด้วยนะครับเดี๋ยวมาอธิบาย ภายหลังนะครับอันนี้ท่อ สี่นิ้ว นะครับนี่ สูบน้ำนะครับลงนา นะครับเราทำนา รวมแล้วตรงนี้ สี่ไร่นะครับ เช่าเขาทำนะครับตรงนี้ติดกับที่ของเราสี่ไร่นะครับก็สูบน้ำลงครับ เราไม่ได้รีบร้อนอะไรมากมายครับในการสูบน้ำอยากจะ ไป สูบน้ำจากตรงไหนนะครับก็สามารถเอา ไดโว่ไป จุ่มได้เลยนะครับก็เข็นรถเข็นสองแผงนี้ไปได้เลยครับ ก็ถ้าสนใจนะครับก็สามารถสอบถามได้ที่ ร้านพิชัยแอร์เซอร์วิสครับ ช่างเต้นะครับเต้ โซลาร์เซลล์นะครับเป็นผู้ ดำเนินการนะครับเกี่ยวกับเรื่องพลังงานทดแทน นะครับซึ่งจะมีทั้งสองแผงสี่นิ้วหนึ่งแผง สองนิ้วนะครับแล้วก็แบบหนึ่งแผงหนึ่งนิ้วนะครับ อยู่สูบน้ำอยู่ทางนู้นนะครับแล้วก็ นี่ครับมี ผลิตไฟฟ้าใช้ในครัวเรือนด้วยนะครับทั้งหมดนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องพลังงานทดแทนเกี่ยวกับเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ ต้องมอบให้กับ เต้ โซล่าเซลล์นะครับพิชัยแอร์เซอร์วิสครับ ก็ สามารถมาขอศึกษาดูงานได้ครับ ที่บ้านสวนพระฝันครับ อยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลหัวรออำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก หรือติดต่อช่างเต้มาได้นะครับ ยินดีต้อนรับคณะทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ